สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองให้ท่านได้รับชมกันนะคะ รถสวยราคาประหยัด เครื่องยนต์ 2.7G Cab เกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ง่ายด้านหลังใส่บรรทุกได้ค่ะ รถกระบะ Toyota Hilux Vigo นะคะ ราคาเงินสด 149,000 บาททุกท่าน ใต้ท้องกระบะเน้นใช้งานนะคะ เป็น CNG อยู่แบบใต้ท้องนะคะท่าน เครื่องเบนซิน CNG ใช้ได้ 2 ระบบค่ะ รถสวยสภาพไม่โทรมนะคะ รถไม่มีผุไม่เป็นสนิม การขับขี่ยังดีแบบสมบูรณ์ เกียร์ออโต้ขับง่าย ขับสบาย ใช้สะดวก ภาษีพรบปี 68 บอดี้สวยไม่มีชนหนัก สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ 149,000 บาทค่ะ ราคาตัดเงินสดค่ะ พิกัดนัดดูรถแถว ซอยหทัยราษฎร์48 กรุงเทพมหานครนะคะ ติดต่อโทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถโทรโดยตรงด้วยตนเองตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป อย่าลืมนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางกันด้วยนะคะ จะได้สะดวกทั้งสองฝ่ายและไม่เสียเที่ยวเสียเวลาเปล่าค่ะ แอดมินแนะนำเบื้องต้นเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ